วันนี้นำเสนอเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยว ก่อนอื่นเลยล้างตีนไก่ทำความสะอาด คั้นด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ จะไม่มีกลิ่นสาบไก่เลย แล้วขอเจียวแคบหมูแกล้มด้วยค่ะ เจียวแคบหมูก็ใช้ไฟเบานะคะ ถ้าเกิดแรงเกินก็จะระเบิดใส่หน้าได้ ร้อยแล้วก็มาเจียวกระเทียมต่อ เจียวกระเทียมก็ต้องใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกแกงน้ำเงี้ยว กดได้ในแอปม่วงค่ะห่อละ 15 บาท เขาบอกเป็นสูตรไม่ผัดนะคะ
ก็เลยอยากลองดู
ว่ามันจะแตกต่างจากสูตรผัดยังไง แต่แกะพริกแกงลืมกระเทียมเจียวเกือบไหม้เลยกำลังเหลืองพอดีเลยค่ะนำพริกแกงมาคั่วให้เป็นคาราเมลเลย ใส่น้ำมันหรือน้ำเปล่าไปนิดนึงก็ได้นะ เรียบร้อยแล้วใส่กระดูกอ่อนลงไป วันนี้ไม่อยากได้กระดูกหมูนะคะ อยากกินกระดูกอ่อนค่ะ ก็เลยจัดตามที่เราต้องการได้เลย เรียบร้อยแล้วเติมน้ำค่ะ ตีนไก่ที่ตุ๋นไว้เป็นเวลานาน ปรุงรส น้ำตาลโตนด เกลือ กะปิ ผงชูรส ใส่ไปประมาณนี้ก่อนค่ะ หมูสับก็จะไม่ผัดไปค่ะ วันนี้เคยไปเห็นเพจหนึ่งนะคะ ที่เขาทำเป็นก้อนๆแบบนี้ เอามาปรับได้เลยค่ะ เราก็จะได้กินหมูสับทุกชิ้นเลย อันนี้เห็นด้วย เมื่อก่อนเอาหมูสับไปผัดด้วยนะคะ กับกระดูกอ่อนเลย รู้สึกว่าเศษแบบหมูสับมันเหลือตอนแบบก้นๆหม้อค่ะ ก็เลยเห็นพี่เขาเราเอามาปรับเป็นเมนูของเราได้เลยนะคะทำเป็นก้อนแบบนี้ได้ทานหมูสับทุกชิ้นค่ะ
ตีนไก่ตุ๋นนานไปหน่อยค่ะ ถ้าตุ๋นตั้งไฟเบาๆดีๆจะสวยมาก ตีนจะไม่แตกน่ารับประทาน แต่นี่นานไปหน่อยค่ะ แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมเนาะ
นี่เลยค่ะ ผักเครื่องเคียงเรียบร้อย ถั่วฝักยาว สตอ ถั่วงอก กะหล่ำ
แตงกวา ต้นหอม ผักก็จะเหลือๆในตู้เย็นนี่แหละค่ะ พริกแกงแบบไม่ผัดจะมีความเปรี้ยว แล้วก็มีความเผ็ด ขาดแต่ความกลมกล่อมที่เราต้องเติม รอบนี้ก็เลยงดบีบมะนาวค่ะ
อร่อยฟินค่ะเพื่อนๆ ไปกินกันจ้า